สวัสดีครับวันนี้ ผมอยู่ในเกมบันไดบ้านะครับ crazy stairs มาเล่น ว่า มาเสียงก็น่ากลัวนะครับ เสียงลึกลับมากเลย ไปเทเลย ขั้นแรกเราต้องกระโดดบน star เก็บพวกมานานะครับ แล้วก็มากระโดด เปลี่ยน เป็นบวก แล้วก็อะไรต่อ skip ไปเลยดีกว่าครับ มาเลย โอเคตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนหลายคนตอนนี้เรามีมานา10นะครับดูจากนี้ ตอนนี้คือเรา เป็นสีเขียวอยู่นะครับมาเราขึ้นมาเลย เราขึ้น กดหนึ่งเพื่อผลิตมานา ไม่ดิ เพื่อสร้างบันไดสำหรับสีเขียวนะครับ แล้วหนึ่งอีกทำแบบนี้หลายๆขั้นไปเรื่อยๆบันไดก็วิ่งมาเลย เราต้องไปทางไหนให้เห็นไหมฝั่งนั้นตันเราก็ต้องไปฝั่งนี้กดหนึ่งไป อันนี้ผมเล่นนานนะสำหรับคนแรก ที่เล่นก็ จะมีแค่นี้นะครับ จะมีแค่อันนี้อันเดียว ผมเล่นมานานแล้วเลยมี หลายอัน อันนี้ก็เป็นที่วาร์ปไป วาร์ปไปน้ำมัน ได้โกสหนึ่งอ้าย ล่วง เอาไหมเอาไหมเมื่อกี้ล่วง <laughs> เมื่อกี้ล่วงนะครับ อ้าวมาเฉยเลยแต่ว่าไม่อะไรครับเรายังมีสำรองฝั่งนี้ได้ มาเลยเรามา อีกขั้นหนึ่งก็มาฝั่งนี้นะครับทางตันแล้วเราจะใช้อันที่ X เราจะใช้ X ไม่ดิสองคืออะไร อ๋อคือสลับแยกบันได เราต้องลงไปฝั่งเนี้ยเพื่อจะไปเอา มานา มานะครับ มาต่อเลยจ้ะ อู้ว้าวงั้นเราก็ใช้อันที่3กระโดดโอ้ แยกมันเป็น2อัน นี่เป็นไงใช้สมองนะครับใช้สมอง มาได้โค้ด3มาจัดอันแรกเลย เป็นบันได มาทางนี้ขึ้นทางนี้มาอีกทางนึง โอ้ my god ว้าว ไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ กระโดดลงมาตรงนี้เหรอ นี่ เพื่ออะไร เกมนี้เราต้องเล่นย้อนไปย้อนกลับย้อนไปย้อนกลับนะครับ ย้อนไปย้อนมาเอ๊ะงง นี่มันก็ดีมากเลยครับมา แล้วยังไงต่อ สวย แล้วเราต้องไปไหนต่อ อย่าบอกนะว่าต้องใช้ กดซีน ต้องใช้นี้แล้วแหละครับ ไปว้าวขึ้นมาเลยด้านบน โอเค เราต้องใช้นี่ ขึ้นมาได้เลย มาเลยครับเฮ้ยตรงนั้นมี มาเราต้องรีบวิ่งไปเลยนะครับ มีมานาก็ไม่บอกผมนะ มาเลย น้ำมันจะถึงจุดสูงสุดแล้ว ใกล้ถึงแล้วนะครับ มา เงียบหน่อยนะ อัดคลิปอยู่ มากันต่อเลยนะครับ ไป ใกล้ถึงแล้วฝั่งฝัน จะถึงไหมเอ่ย นี่ ตกด้วยอันนี้ สวย อ้าว ชี้ ไม่อะไรเรามาขึ้นอันนี้ก็ได้ อีกแล้วโดนเกลียน เรายังไงต่อดีครับ ถ้าเราไปทางนี้เราก็จะ ชนะเลยไหมชนะเลยไหม ชนะเลย เย้ ชนะเลย เรายืนตรงนี้เพื่อจะได้ เดี๋ยวไปกันสีฟ้าเดี๋ยวผมเล่นสีฟ้าให้ดู มาต่อสีฟ้านะครับมา สีฟ้านี่คือเราต้องโดดเพื่อให้บันไดหายไปก่อน แล้วเราค่อยสร้างบันไดใหม่ตรงนี้นะครับเป็นการเสียมานาสองรอบเพื่ออะไรไม่รู้ มาเลย แล้วดีมูฟอันนี้ออก แล้วก็สร้างอันนี้ ขึ้นไป แล้วก็ รีมูฟอันนี้ออก แล้วก็ สร้างอันนี้ สร้างอันนี้ต่อ ไป เพื่อไป ด้านบนเอ้ยทำไมรู้สึกง่ายจังเลย เกือบแล้วเกือบโดนแล้ว โอเคตรงนี้เราก็ได้ใส่อันนี้เข้าไปได้ นี่ครับสวยงาม ก็กระทืบตรงนี้เพื่อขึ้นไปเลยครับ รีโบ รีมูฟ อันนี้เขาเขียนว่ารีโบฟนะไม่ใช่รีมูฟแล้วอันนี้เพิ่งเอาออกไปมันก็ อีกแล้ว นี่ ขึ้นไปได้แล้ว เฮ้ย เกือบหล่นแล้วสิ ขัดมันอะ ทำยังไงดี มีสองมานะ ว้าจะกระโดดทำไม โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากแล้ววันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ